ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า เก้า ไม่ใช่เพียงตัวเลขบนปฏิทิน หากแต่คือสามเส้นตายที่กำลังบีบวงล้อมพ่อลูกชินวัตรให้ไร้ทางถอย จากคดีหนึ่งหนึ่งสอง คดีคลิปเสียง จนถึงคดีบังคับโทษชั้นสิบสี่ แต่ละคดีคือประตูแห่งความพ่ายแพ้ที่ต่างกันเพียงรูปแบบเท่านั้น จะหนีก็ถูกตราหน้าว่าไร้เกียรติ จะลาออกก็เหลือเพียงเถ้าซากอนาคต และต่อให้รอดบ้างก็ยังไม่อาจพ้นบ่วงความไว้วางใจที่สังคมถักทอรัดไว้แน่น การเมืองไทยกำลังยืนอยู่บนคมมีดบางที่สุดในรอบหลายปี เพราะทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่ทักษิณชินวัตรและแพทองธารชินวัตรพ่อลูก ที่ไม่ได้เป็นเพียงผู้นำพรรค หากแต่คือสัญลักษณ์ของความขัดแย้งและเป็นตัวแปรใหญ่ที่กำหนดทิศทางอนาคตของประเทศ ทั้งสองกำลังเผชิญหน้าสามคดีใหญ่ที่จะถูกอ่านคำพิพากษาเรียงต่อกันในเวลาไม่ถึงเดือนเดียว คำตัดสินเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเส้นใต้ทางกฎหมาย แต่คือจุดพลิกสมการการเมืองไทยทั้งฉาก นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าสองพ่อลูกมีโอกาสพ่ายคดีสูง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าศาลอาจชี้อีกทาง หากมองว่าหลักฐานไม่มั่นคงพอ ทุกอย่างยังเปิดกว้างจนกว่าจะถึงวันพิพากษา เพียงแต่แม้รอดจากคดีหนึ่งหรือสองคดี ก็ไม่ได้หมายถึงชัยชนะที่แท้จริง เพราะทุนทางการเมืองได้ถูกกัดกร่อนจนแทบไม่เหลือพื้นที่ฟื้นตัวแล้ว เส้นทางที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือแพทองธารอาจเลือกลาออกเพื่อดึงคดีออกจากศาลรัฐธรรมนูญ และทักษิณอาจกลับไปสู่บทซ้ำเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน การหนีออกนอกประเทศก่อนคำพิพากษา แม้ไม่อยู่ในไทย แต่บทบาทของเขาไม่เคยหายจากการเมืองแม้แต่วินาทีเดียว คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของทักษิณที่ศาลอาญาจะอ่านคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เป็นเพียงประตูด่านแรก เพราะยังสามารถยืดเยื้อไปสู่ศาลอุทธรณ์ ศาลฎีกา หากผลออกมาไม่เป็นคุณ แต่คดีบังคับโทษชั้น สิบสี่ ที่ศาลฎีกาจะอ่านคำสั่งวันที่ เก้า กันยายน คือหัวใจของความเสี่ยง เพราะที่ผ่านมาทักษิณไม่เคยก้าวเท้าเข้าเรือนจำจริง หากศาลชี้ว่ากระบวนการก่อนหน้ามีปัญหา ผลลัพธ์คือการถูกนำตัวไปจำคุกจริง ไม่ใช่เพียงนักโทษบนกระดาษ เมื่อประกบเข้ากับคดีคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซน ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เกมจึงถูกบีบพร้อมกันจากสามทิศ เป็นบ่วงสามชั้นที่รัดแน่น แม้หลุดจากคดีหนึ่ง ก็ยังไม่พอให้ตระกูลนี้หายใจสะดวก เพราะเงาของคดีอื่นยังถาโถมรออยู่ สำหรับแพทองธารคดีคลิปเสียงคือบ่วงที่อันตรายที่สุด หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง เธอจะต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งชุดจะต้องพ้นจากอำนาจตามไปด้วย แถมยังเสี่ยงหมดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต ไม่น่าแปลกที่มีกระแสวิเคราะห์ว่าการลาออกอาจเป็นทางเบี่ยงเพื่อกลับมาใหม่ในอนาคต แต่ในความเป็นจริงเส้นทางนี้ไม่ได้ถนอมอนาคตเลย หากแต่เป็นการเร่งเปิดแผล เพราะทันทีที่ลาออกความหมายชัดเจนคือการยอมรับข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมโดยปริยาย ผลสะเทือนจะกระแทกพรรคเพื่อไทยเต็มแรง พรรคที่ศรัทธาลดลงจากทั้งปัญหาภายในและแรงกดดันจากชายแดนไทยกัมพูชาจะยิ่งถูกกัดกร่อนลงไปอีก การลาออกจึงไม่ใช่การถอยเพื่อรุก หากแต่เป็นการถอยที่ทิ้งร่องรอยพ่ายแพ้ให้คู่แข่งใช้โจมตีซ้ำ ที่สำคัญต่อให้คดีหลุดจากศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่มีหลักประกันว่าเมื่อแพทองธารกลับมาเล่นการเมืองเรื่องเดียวกันจะไม่ถูกหยิบขึ้นมาเป็นข้อหาซ้ำอีก การลาออกจึงคือการเปิดประตูสู่ความพังพินาศมากกว่าจะรักษาอนาคตไว้ เส้นทางของทักษิณหากเลือกกลับไปใช้บทเดิมการหลบหนีก่อนคำพิพากษาจะเป็นรอยตราหนักกว่าเดิมเพราะสะท้อนชัดว่าเขาไม่อาจเผชิญหน้ากับกฎหมายได้จริง เขาเคยทำมาแล้วหนึ่งครั้งยาวนานกว่าทศวรรษ และวันนี้ในวัย เจ็ดสิบหก ปีการหนีอีกรอบไม่ใช่เพียงการเลี่ยงโทษจำคุก แต่คือการยอมใช้ชีวิตบั้นปลายไร้หลักแผ่นดินบ้านเกิด แทบไม่มีวันได้กลับมาเยือนอีกนอกจากเพียงเศษเอกสารทางกฎหมายที่เหลือไว้แทนตัวตน การหนีอาจทำให้พ้นกรงเหล็ก แต่ก็ปิดประตูศักดิ์ศรีและทำลายบารมีทางการเมืองที่เคยมี หากอดีตเขาคือผู้นำผู้ท้าชน การเลือกหนีในวัยใกล้ฝั่งจะตรึงชื่อทักษิณไว้กับคำว่านักโทษหนีคดีจนถึงวาระสุดท้าย เมื่อเปรียบกับอีกเส้นทางการลาออกของแพทองธาร ทั้งคู่ต่างคือบทแพ้ที่แตกต่างกันเพียงรูปแบบเท่านั้น สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้ซับซ้อนยิ่งขึ้นคือทุกคดีพันกันในเชิงภาพลักษณ์ทางการเมือง หากแพทองธารถูกชี้ผิดในคดีคลิปเสียงผลสะเทือนจะกระแทกพรรคเพื่อไทยทั้งระบบ และย้อนกลับไปลดทอนความน่าเชื่อถือของทักษิณ ในทางกลับกันหากทักษิณแพ้คดีหนึ่งหนึ่งสองหรือถูกบังคับโทษคำพิพากษานั้นก็จะตอกย้ำข้อครหาที่ว่าแพทองธารเป็นเพียงเงาสะท้อนของบิดา มิได้มีอิสระในการนำประเทศ นี่คือบ่วงคู่ขนานที่ทำให้พ่อลูกไม่อาจก้าวไปโดยไม่เกี่ยวพันกัน และต่อให้ผลคดีในคดีหนึ่งออกมาเป็นชัยชนะก็เป็นเพียงชัยชนะเชิงเทคนิคไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือบ่วงทั้งสามคดีได้สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อสองพ่อลูกไปแล้ว ไม่ว่าศาลจะวินิจฉัยเช่นไรชื่อทักษิณก็ถูกผูกติดกับความไม่ไว้วางใจของสังคมอย่างลึกแน่น สำหรับทักษิณเวลาได้กลายเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงในวัยเจ็ดสิบหกปี หากต้องเลือกหนีอีกครั้งก็คือการใช้ชีวิตบั้นปลายต่างแดนโดยไร้วันกลับบ้านเกิด ส่วนแพทองธารหากถูกชี้ชัดว่ามีความผิด ก็ไม่เพียงเสียตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ยังหมายถึงการสิ้นสุดเส้นทางทางการเมืองไปด้วย ดังนั้นไม่ว่าทางเลือกใดทุกเส้นทางคือความพ่ายแพ้คนละแบบ จะหนีก็ถูกตราหน้าว่าไร้เกียรติ จะลาออกก็เหลือเพียงเถ้าซากอนาคต จะยืนหยัดสู้แล้วแพ้ก็ถูกตรึงชื่อไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าตระกูลชินวัตรถูกบีบจนหมดหนทาง และแม้ในกรณีที่ไม่คาดคิด หากชนะคดี สิ่งนั้นก็ไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงเพราะบ่วงแห่งความไม่ไว้วางใจยังคงรัดแน่น ศรัทธาที่สังคมสูญเสียไปแล้วไม่อาจฟื้นคืนด้วยคำพิพากษาเดียว พรรคเพื่อไทยยังคงถูกตั้งคำถามเรื่องบทบาทของทักษิณและแพทองธารยังคงถูกมองว่าเป็นเพียงเงาสะท้อนของบิดา ไม่ว่าผลจะออกมาเช่นไรบทเรียนครั้งนี้ชี้ชัดว่าการเมืองไทยยังคงติดลมอยู่กับชะตากรรมของบุคคลมากกว่าที่จะก้าวเดินไปด้วยโครงสร้างและสถาบันที่ยั่งยืน